สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กับผมเจษอีกแล้วนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับได้รับการคอมเมนต์ request ขอคลิปมามากมายเลยนะครับหลายที่มากถ้าเกิดยังไม่ได้ทำคลิปของใครเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วก็รบกวนรออีกนิดนึงเรากำลังจะค่อยๆทำไล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยจะทำคลิปที่เกี่ยวกับอารยธรรมที่เรายังไม่ได้แตะเลยและเรียกได้ว่าเก่าแก่ไม่แพ้กับเมโสโปเตเมียเลยนะครับผมนั่นก็คืออารยธรรมอียิปต์โบราณครับแต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้พูดกว้างๆเกี่ยวอียิปต์ทั้งหมดหรอกเราจะขอมาเจาะกันก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวการทำมัมมี่ครับผมหลายคนเนี่ยนะครับคงจะได้รู้จักมัมมี่จากหนังฮอลลีวูดหลายเรื่องหรือไม่ก็การ์ตูนใช่ไหมว่าเป็นผีที่เป็นผ้าพันๆๆกันเนี่ยแล้วก็รู้ว่ามาจากอียิปต์แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าต้นกำเนิดของมันนะครับมายังไงทำไมถึงต้องเอาผ้ามาพันศพแล้วยัดใส่เข้าไปในโรงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมจะสรุปมาให้ฟังกันเองครับผมเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องรู้กันก่อนว่าวัฒนธรรมของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเชื่อว่านะครับคนเราเกิดมาเนี่ยมี2ชีวิตครับคือชีวิตก่อนความตายและชีวิตหลังความตายครับเขาเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าหลังความตายแล้วนะครับมนุษย์เนี่ยจะได้ย้ายไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งครับคือโลกหลังความตายและจะมีชีวิตที่เป็นอมตะอยู่ในโลกนั้นตลอดไปเลยครับผมนี่จึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมเวลาคนตายเนี่ยถึงต้องอยากเอาของเอาทรัพย์สมบัติเนี่ยติดตัวไปด้วยเพื่อชีวิตหลังความตายเนี่ยจะได้สบายๆไงอยู่แบบร่ำรวยนะซึ่งขั้นตอนนะครับที่จะก้าวข้ามระหว่างโลกแห่งความเป็นกับความตายเนี่ยมันก็คือต้องตายใช่ไหมครับแล้วการตายเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อว่าเป็นจุดจบไงเขาเนี่ยเชื่อว่าเป็นประตูแรกนะครับเป็นแค่ทางผ่านไปเฉยๆเพราะเหตุนี้เนี่ยนะครับเขาเลยเชื่อกันว่าถึงจะตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณเราเนี่ยก็ยังต้องการร่างกายอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นปัญหาเดียวของมันเนี่ยคือการเน่าเสียของร่างกายที่มันเป็นเนื้อเนี่ยนะครับมันเกิดการเน่าและย่อยสลายได้ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาเลยคิดกันว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีอะไรบ้างนะที่เราจะสามารถยืดอายุขัยของร่างกายเราได้นานขึ้นถึงเราจะตายไปแล้วก็ตามวิธีการทำมัมมี่เลยถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อประโยชน์การนี้โดยเฉพาะเลยครับผมซึ่งการถูกทำเป็นมัมมี่เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีเฉพาะฟาโรห์หรือว่าพวกชนชั้นนำเท่านั้นนะครับทุกคนเนี่ยสามารถกลายเป็นมัมมี่ได้หมดเลยครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของคนว่าผู้ที่จะทำให้เรากลายเป็นมัมมี่เนี่ยนะครับเก่งขนาดไหนคุณภาพของเราตอนเป็นมัมมี่จะดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเงินเราที่เราจะจ่ายไหวนั่นแหละอย่างพวกฟาโรห์เนี่ยนะครับพอเข้าสู่กระบวนการทำมัมมี่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นมัมมี่คุณภาพดีใช่ไหมก็คือขั้นตอนแต่ละอย่างนี้เนี้ยบมากเลยนะครับแล้วก็ถูกทำโดยผู้ชำนาญการซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับพวกสามัญชนธรรมดานั่นเองครับผมส่วนผู้ที่จะมาทำมัมมี่เนี่ยนะครับมันจะเป็นพวกนักบวชที่ทำหน้าที่ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกพิธีกรรมต่อเทพอียิปต์โบราณนะครับส่วนวิธีการทำมัมมี่เนี่ยนะครับเริ่มแรกเลยนะพวกนักบวชเนี่ยนะครับจะทำการล้างศพด้วยน้ำเกลือก่อนเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อภายนอกขั้นตอนต่อไปนะครับคือการใช้เหล็กตะขอเนี่ยแทงเข้าไปในรูจมูกนะครับจนไปถึงสมองแล้วก็เกี่ยวเอาสมองออกมา ใครที่กินข้าวอยู่ผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเป็นคลิปเพื่อการศึกษาเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนักบวชก็จะทำการผ่าร่างศพครับผมเพื่อเอาเครื่องในต่างๆออกแต่ยกเว้นหัวใจนะครับเพราะว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าร่างกายเนี่ยต้องใช้หัวใจในการนำพาจิตวิญญาณข้ามไปสู่โลกแห่งความตายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทิ้งไว้ในร่างกายเครื่องในอื่นๆเช่นตับปอดไส้และกระเพาะเนี่ยนะครับจะถูกย้ายลงมาใส่ในไหแยกกันไปตามแต่อวัยวะนะครับซึ่งฝาของไหเนี่ยจะมีการสลักเป็นรูปปั้นเทพองค์ต่างๆเพราะเขาเชื่อว่าเทพองค์ต่างๆนะครับจะคอยปกป้องอวัยวะนั้นๆให้ปลอดภัยนะครับยกตัวอย่างเช่นเทพฮาปี้นะครับมีหน้าที่ปกป้องปอดดูอามูเทฟนะครับจะคอยปกป้องกระเพาะไว้อิมเซที่ปกป้องตับและเคเบเซเนฟที่จะคอยปกป้องลำไส้ครับผมโดยที่เทพทั้งหมดนี้เป็นลูกของเทพฮอรัสนะครับไว้อนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันถึงเรื่องเทพอียิปต์กันนะครับผมหลังจากเอาเครื่องในออกจากร่างกายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพวกนักบวชเนี่ยจะใส่สมุนไพรต่างๆเข้าไปในร่างกายเราเพื่อทำการฆ่าเชื้อและถนอมภายในนะครับเมื่อขั้นตอนต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะเย็บศพของเราให้กลับเป็นรูปร่างปกติแล้วก็นำศพเราไปหมักไว้ในทรายพิเศษที่ชื่อว่าเนตรอนซึ่งศพของเราเนี่ยนะครับจะถูกแช่อย่างเงี้ยต่อเป็นเวลา70วันเพื่อกำจัดความชื้นในร่างกายนะครับจริงๆ process ของมันเนี่ยก็คล้ายๆการ dry age เลยนะคือการแบบดูดความชื้นออกไปจากเนื้อเพื่อถนอมมันให้ได้นานมากที่สุดและเมื่อครบ70วันเนี่ยนักบวชก็จะมาเอาร่างเราออกจากทรายนั้นนะครับแล้วร่างของเราเนี่ยก็จะแห้งนะครับเรียกได้ว่าแห้งแบบไม่มีน้ำเลยขั้นตอนต่อไปนะครับคือการยัดพวกเศษผ้าหรือพวกเศษไม้นะครับเข้าร่างกายเราเพื่อทำให้มันขยายกลับมาเป็นรูปทรงปกติเพราะก่อนหน้านี้มันแห้งจนติดกระดูกเลยครับผมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการทาน้ำมันนะครับตามร่างกายเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังอีกด้วยขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนักบวชก็จะนำลูกตาปลอมนะครับและวิกผมมาใส่ให้เราเพื่อทำให้มันดูเหมือนเป็นมนุษย์มากที่สุดอะแล้วตอนนี้ร่างกายของเราเนี่ยก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการสุดท้ายของการเป็นมัมมี่นั่นก็คือการพันผ้าครับผมนักบวชเนี่ยจะทาเรซินตามตัวเราเพื่อป้องกันมอดหรือปลวกมาแทะศพเราจากนั้นศพก็จะถูกพันด้วยผ้าลินินครับซึ่งเป็นผ้าที่ใช้ทำมัมมี่เนี่ยแหละพันจนทั่วร่างกายเลยนะครับเหมือนกับมัมมี่ที่เราเห็นกันในหนังเลยจากนั้นเนี่ยนะครับศิลปินเนี่ยก็จะออกแบบหน้ากากที่รูปร่างหน้าตาเหมือนเราเพื่อเอามาแปะครอบศพเราไว้นะครับให้มันดูเหมือนว่าเป็นคนคนนั้นที่สุดจากนั้นศพก็จะถูกนำใส่โลงครับคนจนหน่อยก็จะต้องใส่โลงไม้ส่วนคนรวยก็จะเป็นโลงหินแบบที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนะครับผมนี่เลยมีการตกแต่งอย่างสวยเลยนะครับอันนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับหลังจากขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยโลงก็จะถูกนำไปใส่ในหลุมศพครับแล้วในหลุมศพเนี่ยก็จะมีข้าวของอุปกรณ์ต่างๆที่เจ้าของเนี่ยน่าจะได้นำไปใช้ในชีวิตหน้าครับไม่ว่าจะเป็นของมีค่านะครับเสื้อผ้าต่างๆหรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งนะครับมีบางคนเนี่ยชอบมากเลยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนี่ยรักมากๆจับทำมัมมี่ตามไปด้วยเลยครับเพราะยุคนั้นเนี่ยครับเขาคงไม่คิดกันว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรอกเนาะมันคงคิดว่าเป็นแค่ process หนึ่งในการไปโลกหน้าเท่านั้นเองซึ่งวิธีดังกล่าวที่ผมได้พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทุนทรัพย์แต่ละคนนะครับอย่างที่เราได้บอกกันไป คนที่จนกว่านี้หน่อยนะครับพิธีรีตองมันก็อาจจะน้อยลงเป็นขั้นเป็นตอนตามไปนะครับแล้วถ้าพูดถึงฝีมือการทำมัมมี่ของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยต้องนับว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยนะเป็นแบบต้นแบบทางการแพทย์ได้เลยเพราะว่าศพที่ถูกทำมัมมี่เมื่อหลายพันปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้ยังคงสภาพเดิมเลยนะครับเรายังหาดูได้ตามพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศอยู่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมชั้นยอดในยุคนั้นๆเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาจบกันแล้วนะครับกับข้อมูลต่างๆของการทำมัมมี่ในยุคโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของมันหรือว่าขั้นตอนการทำซึ่งมัมมี่ที่เราเห็นกันและคุ้นหน้าคุ้นตากันที่สุดเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นมัมมี่ของคิงตูตันคามุนหรือว่าตูตันคาเมนที่เราเคยได้ยินกันนะครับเผื่อใครสนใจนะครับถ้าโควิดหายเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่อียิปต์นะครับถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็ฝากถ่ายรูปมาเผื่อกันด้วยนะครับผมอ๋อแล้วนอกจากนี้นะครับผมขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือจริงๆแล้วนะครับการทำมัมมี่เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในอียิปต์นะครับมีอีกหลายอารยธรรมเลยที่มีการทำมัมมี่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมต่างๆในเมโสอเมริกันนะครับอย่างเช่นมัมมี่อินคานะครับมัมมี่แอสเท็กหรือว่ามัมมี่มายันนอกจากนี้ยังมีมัมมี่จีนด้วยนะที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปีนะครับเพราะว่าขั้นตอนการทำมัมมี่หรือว่า mummification เนี่ยนะครับมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงวิธีของอียิปต์เท่านั้นครับมันมีอีกหลายวิธีเลยเพราะว่าต่างอารยธรรมก็จะต่างวิธีกันไปตามความเชื่อและวัฒนธรรมของตนนะครับผมและนี่ก็คงจะเป็นข้อสรุปทุกอย่างที่เราสามารถอธิบายได้เกี่ยวกับมัมมี่แบบสั้นๆแล้วนะครับถ้าหากว่าใครสนใจเพิ่มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้หรือว่าถ้ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจอยากเสริมก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ฟังกันจนจบวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดู History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ